ครับลืมส่วนผสมของตัว Air Flow block เนี่ยเหมือนอิฐทั่วไปเลยเหมือนอิฐชนิดนี้เลยนะครับ มันมีตัว หินฝุ่น ทรายหยาบแล้วก็ปูน ทำไมจึงบอกว่าการมีหินฝุ่นเนี่ยมันแข็งแรงกว่าเพราะอะไรหินฝุ่นเนี่ยมันถ้าส่องเข้าไปดูเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็น ก้อน เป็นเหลี่ยมนะครับเป็นเหลี่ยมเล็กๆนะครับหินฝุ่นมาจากไหนมาจากโรงโม่หินนะครับที่เกิดจากการโม่หินขัดหินเอาหินก้อนตามไซส์ต่างๆแล้วเนี่ย การขัดเนี้ยเกิดสะเก็ดเล็กๆขึ้นมาสะเก็ดเล็กๆเนี้ยคือหินฝุ่น นะครับทำให้มันมีเหลี่ยมฮะ ทำให้มันมีเหลี่ยมเหลี่ยมนี่แหละทำให้เกิดการยึดเกาะที่แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นความแข็งแรงมันจึงต่างกันเลยนะครับระหว่างตัวอิฐประสานนะครับกับอิฐบล็อกทั่วไปกับ Air Flow block นะครับทีนี้มาดูความแข็งแรงวันนี้มาที่ชูความแข็งแรงตลับไปตลับมา ดูนะครับความแข็งแรง ดูความหนา เห็นไหม